กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับไฟเยอร์นักกดโนหนึ่งเช่นเคยนะครับผม วันนี้พบกับเกม Mahjong Ways2 นะฮะ ทุน 1,000 เบาๆ พี่น้องวันนี้
好歹让我吃一个嘛。
bet ทีละ 30 นะครับ ไปดูกันเลยฮะ คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
东园一点红，
มาถึงก็ไหลรัวๆเลยคุณผู้ชม โอ้โห
二条，
เอาแตกอีกแล้ว
东园一点红，
มาหน่อยไหมล่ะ โอ้โห ไหลรัวๆ คุณผู้ชมมาถึงก็แตก 600 กว่ากันเลย แม่พูดยังไม่ทันจบเลยนะฮะ โอ้โห Mahjong Ways2 นี้มันยังดีจริงๆเช่นเคยนะ กดสูตรเทอร์โบกันหน่อยไป
东园一点红，
เอามาอีกแล้ววายคุณผู้ชม
五条。
เอาโอ้โหเต็มกระดาน ตัวอักษรจีนเต็มกระดานแบบนี้รับเต็มๆกันไปเลย โอ้โห คุณผู้ชม เราต้องเพิ่ม bet กันหน่อยนะครับจังหวะนี้ ไป
二条，
วายคู่นะ
全
มาอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โห ไหลต่อวายมาอีก
东园一点红，
ไหลอีก โอ้โห ตัว 3ไหลต่ออีกคุณผู้ชม
五条，二条，
红中。
เอาหงจุ้ง โอ้โห หงจุ้งว่ะ มา5ตัว ตัวละ100โอ้โห รางวัลก้อนโตอีกแล้วครับคุณผู้ชม วันนี้ไหลดีมากๆเลยนะคะ โอ้โห เพิ่งมาเล่นไม่ทันไร
两
二条，
ไป
两倍，
二条，
ไหลต่ออีก
五条，
มาต่ออีก มาอีก โอ้โห ไหลตัวเต็มๆ โอ้โห สุดยอดคุณผู้ชม รางวัลแตกรัวๆเลยนะฮะวันนี้ แม่ เราต้องใจใหญ่กันหน่อยแล้วคุณผู้ชมมา ไปที่100เบ็ดกันเลยนะฮะ
红中。
เอาหงจุ้งแตกแล้วคุณผู้ชม
五条，三红，
มาอีก โอ้โห เต็มกระดานแบบนี้
东园一点红，
ยังไงหงจุ้งมาอีก
五条，
โอ้โห เต็มกระดานอีกแล้ว โอ้โห คุณผู้ชม มันไหลไม่หยุดแล้วนะ ตอนนี้กดยังไงก็ไหลนะครับคุณผู้ชม โอ้โห สุดยอด มากๆ
东园一点红，
เฮิบ มาอีก ไวคู่แบบนี้
二条，
เต็มหน้ากระดาน หงจุ้งมาอีกแล้วเต็มหน้ากระดานอีกแล้ว
五条，
โอ้โห กดรัวๆไหลไม่หยุดแล้วคุณผู้ชม
红。
โอ้โห คลิปนี้มันอะไรเนี่ย มันจะแตกดีอะไรขนาดนั้นคุณผู้ชม สุดยอดไปเลย มา แม่นี่ขนาดไม่มี free game นะครับเนี่ย
红中
โอ้โหมาอีกแล้วตัวใหญ่ เออ เอามาหน่อย วายมาอีกโอ้โหเต็มกระดานเลยคุณผู้ชม ไม่จำเป็นต้องเข้า free spin ก็ได้เยอะมากเลยนะฮะ สุดยอดเลยนะ มาอีก
8万。
โอ้โหไหลทำไมไหลดีอย่างนี้เนี่ยตกใจเลยนะฮะเนี่ย โอ้โหติดบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ดูทรงน่าจะติดบั๊กนะฮะเนี่ย อารมณ์นี้ วายมาคู่อีกแล้ว โอ้โห ระบบติดบั๊กกันแล้วนะฮะจังหวะนี้โอ้โหไหลไม่หยุดเลย มี free game มาด้วย โอ้โหไหลไม่หยุดเลยฮะ มี free game มาอีกนะ วายมาต่ออีก เอาหน่อยสิ ไป
8万。
วายมาอีก โอ้โหวายมาเต็มกระดานอีกแล้ว จังหวะนี้ไหลต่อเรื่อยๆไม่หยุดแล้ว โอ้โหสุดยอดคุณผู้ชม ไหลไม่หยุดเลยนะ รางวัลก้อนโตกันเลยนะฮะ ไป มีวายมาแบบนี้เต็มหน้ากระดานอีกแล้วคุณผู้ชม มาอีกแล้วคุณผู้ชมวายมาต่ออีกเอาไหลต่อคูณ10แล้ว แตกอีกโอ้โหคูณ10แล้ว ไปอีก แตกเป็นหมื่นเลยคุณผู้ชม รางวัล super mega กันเลยนะฮะ 29,080 โอ้โหไหลดีมากๆมาจองวันนี้ บทจะมาก็มาให้แบบงงๆเลยนะ วายต่อไหมเราเอาไหมอีก อีก3ครั้งสุดท้ายคุณผู้ชม free spin 2มาอีกแล้ว
8
1ครั้ง
东园一点。
โอเคคุณผู้ชมสุดยอดมากๆเลยนะฮะจังหวะนี้ โอ้โหสุดยอดมากๆคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุน 1,000 ล่อไป 48,000 เลยนะฮะคุณผู้ชมแม่ สำหรับ Mahjong Ways2 นะครับยังโหปลดล็อกน่าจะติดบั๊กด้วยแหละนะคุณผู้ชม ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับดูในกลุ่ม
大家小心，我进牌了。
อยู่ใต้คอมเมนต์นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม